สวัสดีครับวันนี้ดินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจุ๊บจัดให้อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูเป็นD-Max นะฮะเป็น Space Cab ตัว S นะฮะสีเงินนะครับ วันนี้คันนี้ก็แต่งเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นสเต็ปซิ่งนะครับผมมาดูที่ล้อกันนะฮะ ก็ ด้านหน้าดูด้านหน้าก่อนดีกว่า ด้านหน้าเนี่ยน้ากมลจัดให้เป็นโลโก้ไทเทเนียมของกมลการยางนะฮะสวยงามเข้ากับโลโก้อีซูมากๆเลย นะครับ ก็รถซิ่งของมันต้องมีนะครับผม แล้วก็มาดูที่ล้ออันนี้ เป็นงาน Project M ครับ KM6 นะฮะอันนี้เป็นงานล้อแม็กของน้ากมลการยางนะครับ ด้วยยางดีเซนติก็ซิล่านะฮะล้อตัวนี้นะกมล จับมือกับแลนโซ่นะฮะสร้างเป็นแบรนด์ของตัวเองขึ้นมานะฮะน้ากมล รับประกันให้เลยตัวนี้รับประกัน1ปีนะครับ เสียหายดุ้ง เรื่องนะครับนะกมลเคลมให้หมดนะครับโอเค มาดูด้านหลังอันนี้โหลด4นะครับออฟ อันนี้ลูกค้าเน้นเป็นออฟลึกหน่อยนะครับก็อันนี้ ฝ่ามือหนึ่งพอดีนะครับเป็น KM6 เหมือนกันนะครับผม สเต็ปซิ่ง liner ไม่ใส่อยู่แล้วนะครับก็อันนี้ ติดสติกเกอร์ร้านนะกมลให้เรียบร้อยนะครับแสดงให้เห็นเลยว่าเราทำจากร้านที่มีชื่อเสียงแล้วก็ ฝีมือยอดเยี่ยม แน่นอน ครับผม ตอนนี้ก็ท่อยังเป็นลูกค้ายังไม่เปลี่ยนท่อนะครับใส่เป็นท่อเดิมๆไปก่อน ยังไม่อยากได้เสียงดังเท่าไหร่ นะครับ ท่อเดิม นะฮะ นี่ ภายในของตัว S นะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้า นะครับพวงมาลัยก็อันนี้ลูกค้าเอาเดิมๆนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะไปปรับแต่งเพิ่มเติมเอาเองนะฮะอันนี้ลูกค้าบอกว่ามีไอเดียอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปทำเอง นะครับ รุ่น Space Cab นะครับแบบนี้แต่ง นะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ ออกรถไม่ถึง 30,000 นะครับไม่ถึง 30,000 นะครับแล้วก็ ผ่อนเนี่ยอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะฮะก็ถ้าใครที่สนใจนะฮะอย่าลืมนะครับก็ทักมาที่จุ๊บจัดให้นะฮะก็จุ๊บแต่งให้ตามใจแน่นอนนะครับผมก็ยังไงฝากเพจจุ๊บจัดให้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณครับ